สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ tarulamok นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 15 แล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่เหลือตังค์เลย ทีนี้เราจะเล่นยังไง ถ้าเราไม่มีตังค์ เอาละ เป็นปริศนาที่ต้องไขกระจ่าง หรือเปล่า หรือไม่ต้องกระจ่าง งั้นเราทดสอบโดยใช้ทีมจริงเราดีกว่า หรือไม่ควรใช้ทีมจริง มา ไม่มีอะไรจะเสียละ ลุย มีอาหารแค่อันเดียว คบไฟดีกว่า ไป
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
กลัวไป ไม่รู้จักทีมจริงซะแล้ว ตันไปน้อง ตันไป เฮ้ย ตันเดไม่ตันเหรอ ไม่ตันเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมัน น
Begone, fiend!
ี่
Press this advantage. Give them no quarter.
ได้มา500แล้ว
Executed with impunity. A powerful blow.
คบเพลิงไม่มี นั่น นั่น ไม่ตายด้วย นั่น โอ้ยหลบได้เฉย เบรกดูอีกทีแล้วกัน
Confidence surges as the enemy crumbles. As the fiend falls, a faint hope blossoms.
ได้กุญแจกับเงินมา800ละ กำ เนี่ยเซอร์ไพรส์แล้วเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็โดนน้ำเน่าอีก จะเก็บน้ำเน่าก่อน
Obliterated. A devastating blow.
กระเด็นเลย ชาร์จซะหน่อย แลนซะหน่อย โอ้โห ไม่ได้ มีสตันน่ะ เบรกทูแล้วกัน เบรกทูข้อเสียคือมันดอทไม่ได้ เล่นตัวเดิมตลอด ทันย่า เวลา ไม่โดนไม่อะไรทั้งสิ้นเลย แกละ กระเด็น ไม่กระเด็นด้วย ปืน
Well struck.
18 สวย ชาร์จไหม โอ้โห ไม่ตายด้วย กระบอง สวย
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
ทำไงดี อ้าว สวย เอมตี้ซะงั้น แย่ละ
Perched at the very precipice of oblivion.
ไม่ไหวจริงๆ ไม่มีเงิน อีกสักห้องแล้วกัน
Secrets and wonders can be found in the most tenebrous corners of this place.
อืม เครียดครับเครียด ที่เงียบเนี่ยเครียดเพราะว่า มันมืดหมดแล้วเนี่ย
These nightmarish creatures can be felled.
โห
They can be beaten.
เกือบรอดนะเกือบรอด ได้เงินมาเยอะอยู่ แท็บ บนล่างบนล่าง ล่าง เฮ้ยตัวอะไรอะสเปียร์แมน เห็นละ นั่นไงน้ำเหม็น สาดน้ำเหม็นใส่ก่อนเลย
How quickly the tide turns.
นั่น ขี้ด้วย โอ้
Teetering on the brink, facing the abyss. Injury and despondence set the stage for heroism
พารานอย
or cowardice.
โอ้ไม่ หนึ่ง เพล ด้วยอ่ะ
A hand's breadth from becoming unwound.
กำ
As victories mount, so too will resistance.
โอ้ย เล่นแบบไม่มีตังค์นี่ลุ้นมากลุ้นตัวโกงเลย อ้าวผ่าน โอ้โห
The shifted corridors and sloped walls of our ancestry are beginning to feel familiar.
8,000 กับ ป้ายแค่นั้น เป็นเกมที่ยิ่งเล่นยิ่งยาก
The poor caretaker. I fear his long-standing duties here have affected him.
พูดได้เลยครับว่ายากมากนะ โอ้โห ไม่ใช่ว่ายิ่งเล่นแล้วแบบเก็บเลเวลขึ้นไปแล้วเราจะ ง่ายนะ เพราะว่า ยิ่งเลเวลสูงเนี่ยเรากลับไปเล่น ด่านง่ายๆไม่ได้ละ เขาจะไม่ยอมลงละ ทีนี้เราทำได้แค่ว่าไล่เขาออก หรือจะเก็บเขาต่อ เพราะว่า เนี้ย เพราะว่าเขาลงอันเก่าไอ ลงอันง่ายๆไม่ได้ละ แต่เราจะเก็บเขาต่อไหม ปั้นต่อไหม เนี่ย มันจะต้องคิด มากเลยนะครับ ก็ขอจบ ตอนที่ 15 นะครับ ไว้อย่างเท่านี้ นะครับ เป็นการเล่นแบบ ไม่ใช้ตังค์ แทบจะไม่ใช้ตังค์เลย เพราะว่าตังค์หมดไปกับ ปาร์ตี้ที่แล้วที่เกิดเหตุการณ์ อันไม่คาดคิด เหมือนเดิม นะครับ ก็ ใครดูตอนนี้แล้วก็ถูกใจชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้านล่างนะครับ ส่วนใครที่ ยังไม่เคยดูตอนอื่น เพิ่งมาเคยดูตอนนี้ตอนแรกนะครับ อยากย้อนไปดูตอนเก่าๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย ก็ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ใต้วิดีโอจะมีลิงก์ให้กดเป็น playlist อยู่นะครับ ก็จะ ดูเป็นเรียงตอนทุกตอนได้เลยนะครับ วันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กลับมาคราวหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ